สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับขอแนะนำคุณครูทุกท่านนะครับ ในการเปลี่ยนปกรายงานการเยี่ยมบ้านในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการคลิกที่ลิงก์ในไลน์ราชการนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเจอปกของ Canva นะครับ มีทั้งหมด สอง ปกนะครับผม ให้เราทำการคัดลอกนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มทำซ้ำหน้าตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เราก็จะได้สำเนานะครับ ขึ้นมา หนึ่งอันตรงนี้นะครับผม ให้เราขยับหน้าปกหลังนะครับ ขึ้นไปข้างบนครับ มันก็จะเป็นปกหน้ากับปกหลังของเรานะครับ ในการเปลี่ยนรูปนะครับผม เอามาที่อัปโหลดนะครับ เราก็มายังรูปที่เราเตรียมไว้นะครับผม ตัวนี้ใช้ประมาณ ห้า รูปนะครับผม เมื่อเราอัปโหลดแล้วนะครับ ไฟล์รูปของเราก็จะมาอยู่ที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกรูปที่เราต้องการนะครับ มาวางไว้นะครับ ในกรอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะจัดองค์ประกอบนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้เราจัดองค์ประกอบแบบนี้ได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อครูที่ปรึกษานะครับผม ครับ เมื่อเราได้ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าปกของเรานะครับ นะครับ เป็นแผ่นที่หนึ่ง แล้วก็ปกหลังก็เป็นแผ่นที่สอง ในการนำไปใช้งานนะครับ ให้เราทำการกดที่ปุ่มแชร์นะครับ เลือกที่ดาวน์โหลด สังเกตได้ว่า ปกของเราจะมีหลายหน้ามากนะครับ แต่ว่าให้เราเลือกที่ หน้าหนึ่งและหน้าที่สองนะครับ ในกรณีที่เราเลือก ตั้งแต่สองหน้าขึ้นไป มันจะโหลดออกมาเป็นไฟล์ ซิป นะครับ แต่ถ้าเราเลือกแค่เพียงหน้าเดียวนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์รูปภาพนะครับผม เราทำการคลิก ดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับผม ครับ เราก็จะได้หน้าปก หน้าแรกของเรานะครับ สำหรับหน้าหลังเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่แชร์แล้วก็ดาวน์โหลด เลือก หน้าที่สองนะครับ คลิกเสร็จสิ้นแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ ไฟล์ ปกหน้าแล้วก็ปกหลัง ในการเยี่ยมบ้าน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ